สำหรับตัวนี้นะคะ Light Spring เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะคะ ต้องช่วยกันแพ็คค่ะ เป็นตัวที่สะอาดนะคะ หอมนุ่มนวลนะ สดชื่นนะคะ เบาๆ เป็นกลิ่นสะอาดมากๆ เหมือนยืนอยู่บนเทือกเขา มีอากาศแบบประมาณ 20 องศา แล้วเป็นกลิ่นที่เข้ากับใครก็ได้ ไปหาใครก็ไม่มีใครบ่นว่าฉุนนะคะ ยิ่งไปกับเจ้านายบ่อยๆ อยู่ใกล้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลย กลิ่นผู้ดีสวยๆค่ะนะคะ หรือว่าคุณจะไปกินข้าวกับเพื่อน ไปกับแฟน ไปงานนะคะ ตัวนี้ได้หมดเลยนะ นักศึกษาฉีดได้เลยนะคะ เลขาแบบนี้ก็ฉีดได้ ตัวนี้ฉีดรอแฟนกลับบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ 100 ml นะคะ ได้ไปแบบคุ้มๆเลย ขวดก็สวยด้วย แฟนยังบอกเลยว่ากลิ่นนี้หอมนะคะ น่าอยู่ใกล้ น่ากอด คุณผู้ชายก็แบ่งใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่หวานค่ะตัวนี้ เด็กนักเรียนนะคะ นักศึกษาก็ใช้ได้ด้วยเช่นกัน เป็นตัวที่หยิบใช้ได้ค่ะ ถ้าอยากได้น้ำหอมสักหนึ่งกลิ่นที่ใช้ได้ทุกวันแบบไม่ต้องคิดมากอะค่ะ ตัวเนี้ยฉีดได้เลยนะคะ ไม่จัดจ้าน